มาครับทุกคน สำหรับใครที่ขอมานะครับเอานักแข่งมากด killer นะครับมาจัดให้นะครับเป็น xstap ครับตัวแทนจากทีมชาตินะ น้องมันเล่น
ใส่ปัดหลานแม่ง
killer ให้ตัวแทนทีมชาตินะครับแล้วก็เลยเอามาเล่น
ส่งไป
challenge นี้ให้ซึ่ง2เกมนะครับที่ให้น้องกดก็จะเป็น The Bike กับ Windwalk ซึ่ง The Bike เนี่ยผมว่าเป็นตัวที่น้องมันเก่งตัวหนึ่งเลยตอนซ้อมทีมตอนอะไรเราเคยเจออย่างเงี้ย ผมว่าน้องมันเก่งเก่งในคนหนึ่งเลยอะ The Bike อะแล้วก็ Windwalk จะเป็นตัวป่วนนะครับซึ่งเดี๋ยวลองดูน้องเล่นนะครับ2เกมนะครับ The Bike กับ Windwalk ไปครับไปดูกัน ส่วนตัวอื่นจะเอาใครมาก็รอติดตามชมแล้วกันครับ
ว่า โอปิงเหมือนเดิม
เจอ
โอ้โหไม่โดน
เกือบ
โดนเราเป็นเรื่องอ่ะมึง นิ่ง
รอพุ่ง พังไม้ไปก่อน ล็อกพังไม้หมดนะตีส่งมาเนี่ย ไม่พับ ป่วนน่าจะป่วนเครื่องก่อนไม่ให้ปั่น
ลงก่อนแล้วกัน
ไม่ได้ใส่ล็อก
เชี่ยโดนได้ไงวะ บ้านใหญ่อีกตัวเอ้ยอยู่นี่อีกตัวมั้ง
อยู่ในมะนาไม้ตัวหนึ่ง
ลงมาแล้ว
อุ้ย
What the fuck
นี่โชคดีนะมีหน้าต่างตรงนี้ไม่งั้นโดนแน่นอนทีหนึ่ง
เอา
เอ้า
เสิร์ฟเลย
เฮีย
เสิร์ฟหวานๆเลยอย่างนี้
เจ๊ทำอะไรวะน่ะ
โอ้โห ปิงจัดเลยดีเท่าไหร่ แบบนี้ละกัน น่าปั่นบ้านเล็กมั้ง ใต้ดินเหรอ
นู่นบ้านใหญ่เนี่ย
ดึงไวจัด ไวเกินหนุ่ม ปึ๊บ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  หินช่วยชีวิต ทำบุญมาดี
ยิ้มหวานเนี่ยดึงไวๆอย่างเงี้ย
ตัวเข้าไปซ้ำบ้านใหญ่
ยิ้มหวานนะดิ ดึงไวๆอย่างเงี้ย
โดดลงมาปะ เนี่ย What the fuck อะไรวะ เราเจ็บก่อน
ฉีก
ฉีกเลยวะ
สองเครื่องมันตึง
กลับไปอุ้มก่อนแล้ว เครื่องโซน ดึงละ ไวจัด
นึกว่าจะไม่ฉีก
โอ้ปิง ใต้ดินปั่นไปแล้ว
น่าจะซ้ายบน
เปิดเครื่องเดิม
เจอด้วย
สปิน ยัดเข็มเลยวะ คือเครื่องก่อนแล้วกัน ซ้ายเป็นไรครับเฮีย
ไม้หนึ่งแผ่น เอ้า
80
ตายยากหรือโทรศัพท์
ปล่อยน้องก่อน มันโดน ไป
ฉันเสร็จแล้ว
ไวจัดเลยวะ แต่เจ็บไปก่อนแล้ว
หน้าต่าง
เอ้า
เอาไอ้เหี้ย
กูหาไม่เจอโดดมาเซิร์ฟ
อะไรของแม่งวะ ขาวขาว โดดออกมาเสิร์ฟเฉยงานที่ตัวเองรอดแล้ว อุ้ย
นี่ไงเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เข้าไปที่หัวไปอีกตัวสามตัวเลยตรงนี้
จะเอ เอาเจ็บเลย เอาเจ็บเลย
ตึงละ
ถ้าอย่างนี้ไม่ดี แรกๆเกมเข้าซังเซอร์นะ ดูไปมันแก้เกมกัน
อยู่ไหนวะ
ว่าแรกๆเกมมันเข้าซังเซอร์เบนมันไล่ช้าด้วย แล้วเครื่องมันเดินเร็วด้วย
โอ้แหลก
มีการบินลง
ลงไปหน้าไปดึง โอเค สองตัวขายเฟส เสร็จสอง ผมเห็นเข้าเครื่องเมื่อกี้ไม่รู้ไปไหนอะไร อ๋ออยู่หลังเครื่อง
มันเห็นเนาะใช่เหรอวะ ไอ้เหี้ย เหี้ยแล้วเจอจริงด้วย ไอ้แต่เห็นได้ไงวะ
อยู่กันไม่ได้ปั่น
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้เห็นมันเห็นได้ไงวะ คนหนึ่งปั่นอีกคนหนึ่งมาช่วย
อยู่ข้างบนหัว โอ้โคตรปิงครับ ติดยับยับ
ไปเครื่องบน อันเจ๊ตายแล้ว ลงเลยไม่ไปเครื่อง จุ่มอ่ะ
วิ่งสวนออกไปข้างนอก
เอาเจ๊ยังไม่ตาย
โอเค
ไอ้เหี้ย เล่นยังไงวะเดอะไบเฮียผมเล่นไม่เป็นมันแม่งพุ่งมันตึ๊ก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 มันกะยากอะเล่นไม่เป็น
ใจดีไปปะวะไอ้เหี้ย ไม่ซ้ำ ไม่เฝ้า โอเค
ตัวหนึ่ง
ตายแล้วมั้งคนนี้
โอ้โหจุ่มสองไม่มีใครไปยูเพื่อนด้วย
น่าบล็อกเพื่อน โอ้
อุ้ยตายยาก
สวยสวยกูดีไม่ตีอ่ะไม่งั้นโดนตายยาก
ไอ้เจ๊จะบอกก็ไม่กล้าบอกไอ้เจ๊ก็เฟสสอง
ไม่โดดว่ะนิ่งว่ะ ชุบเครื่องก่อนนะ
ไอ้เจ๊ก็เฟสสองไอ้เฟสสองแล้วนะตายแล้วเหมือนกันนะเจ๊เนี่ย
ไปหลังบ้าน โอ้เครื่องมันเยอะ
เครื่องเดียวแล้วนะจ๊ะ ไม่ซ้ำไม่เฝ้า ก็ตามนั้น โอ้โหเสร็จเลยวะ จุ่มเอาเสร็จ
ดีอะ
นี่ยังมีลุกอีก ไอ้เจ๊น่าจะกลับไปยู
โอ้
เจ๊น่าจะกลับไปอยู่บ้านฟ้าปะ อยู่แล้วเรียบร้อย เฮ้ย
ฮะ
ไอ้เหี้ย
กูหลุดเลยเฮียช็อตนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนเดียว อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง ฉลาดครับลากมาไกลเพื่อน
โอเค
ฉลาดแล้วนะพยายามลากออกมาให้ไกลที่เพื่อนที่นอนแต่มันไปได้ไม่สุด สองคนอยู่นี่
ฮะ โอเค
ไอ้นั้นวิ่งไปอยู่นะตรงข้างบ้านใหญ่นั่นแหละข้างหน้า
เป็นคอเด็ด
คนไหนที่วิ่งไปฮิวไอ้เจ็ควนลูป <laughs> ไม่วะ ต้องดูคอเด็ด
อุ้มก่อนแล้วในนี่ตายละ ดูไม่เนียนไหน
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอเค
เหี้ยอยากจะรอดจะรอดนะไอ้เหี้ยมาตายสิอยู่ดี
ตั้งไหนแข่งอีกเฮีย
ละทิ้งทั้งหมด ต่อไปวินวอล์กต่อไปวินวอล์ก
ได้พี่
ต่อไปวินวอล์กครับ
ผมปิ้งปิ้งหน่อยนะพี่
เดอะไบจัดไปแล้ว มาครับเกมนี้เป็นวินวอล์กครับเกมที่2เกมแรกไบจัดไปแล้ว4นะเจอที่4ก็ ตาย4นะครับโดยเดอะไบนะครับไม่จำเป็นต้อง Nurse ก็ได้นะครับตัวเดินที่ ใช้ skill ได้นิดหน่อยอย่างเดอะไบก็เก็บ4ได้เหมือนกัน เดี๋ยวมาเรามาดูครับวินวอล์กเกมนี้ เดอะไบที่ให้เล่นเพราะผมคิดว่าเดอะไบเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งสำหรับ xstap นะเพราะ อย่างที่บอกครับเวลาซ้อมทีมเนี่ยเราเจอหลายตัวเวลาผมซ้อมทีมเนี่ย เจอหลายตัวกับ xstap เจอหลายตัวผมว่าเดอะไบนี่แม่งโคตรเหนื่อยเลยเวลาเจอมันอะ โหด วินวอล์กก็อีกตัวหนึ่งนะเป็นตัวที่ ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ตัวป่วนนะครับอย่างที่ไอ้แต่เคยเล่นให้ดูกดเฟสตัวป่วนถ้าเอาไปไล่ก็โดนจูแต่ถ้าใส่เซตไล่ไปก็ไล่ได้นะครับพวกกันหน้าต่างนี่กันหน้าต่างพวกนึงผมก็ถือว่าตึงแล้วนะ วินวอล์กเนี่ยมันเป็นตัวได้เจ็บฟรีอ่ะ มันเป็นตัวที่ได้เจ็บฟรีตัวหนึ่งครับ นั่งปั่นไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยโดนแล้วทีหนึ่งฟรีๆแน่นอนถ้ามันมาอะไรอย่างเงี้ย นอกจากมีสปินอะรอด บางทีมีสปินก็ไม่รอดถ้านั่งจับนั่งจุ่มอยู่ในจุดอับอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโดนบล็อกได้อะไรได้ จะเล่นแบบไหนเล่นเลยนะจะไล่จะป่วนอะไรแล้วแต่เล่นตามใจเลย
ได้เพ
ข้างหน้าต่างเปิดหนึ่ง
มันก็ต้องป่วนสิ
คือเวลา ที่เจอเบส
เราป่วน
ที่เจอเบสอะเวลาเล่นอะสปินละหนึ่ง
วะ
เวลาเนี่ยเวลาข้ามหน้าต่างข้ามไปข้ามมาอะไรอย่างเงี้ย
โดนนะหนึ่งที อีเหี้ย โอ้ยหน้าต่าง
ไอเบสมันชอบยืนบล็อกมันยืนบล็อกเก่งนะเว้ยเบสอะทุกคนเดี๋ยวถ้ามีจังหวะผมว่าน่าจะได้เห็น โอ้
<laughs> ไม่มองหลังเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย ไปเลยอ่ะเน้นวิ่งอ่ะ เดี๋ยวกดเครื่องก่อนแล้วนะเคลียร์เอาไม้ฟรีก่อน
บ้านใหญ่จุกดิ
ฮะ
อุ้ย เฟือง
อะไรวะ <laughs> ของจริง เจอปีศาจอีกแล้ววะของกองปั่นมีกองปั่น แม่งโหดกว่าแข่งอีกไอ้เหี้ยพับปิก
เหมือน
ใครไหวอะเฮีย
เฟืองเลย
น่านี่
ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะอย่างเงี้ยทุกคนไม้มันก็จะลดไปเรื่อยครับก็ป่วนไปเรื่อย
ต้องหนาเกิน พี่ หนึ่งเถื่อเลย เข้าไปที่หัว ปั่นนะ หน้าล้มได้มั้ง โอเค
รอบสตีท ถ้าไม่ได้ตันนะรอล้มเลยครับรอบอย่างเงี้ย ปั่นไวจริงว่ะนะ
ผมมีเครื่องที่เยอะกว่าเครื่องนี้อีกเหรอวะ
น่าจะเครื่องซ้ายล่าง เครื่องนู้นนะเครื่องไกล
แย่ ไม่ได้ อยู่นี่ เนี้ยใส่สุดเกิน เฮ้ยใครเป็นไรวะ ลอยล้ม บล็อก
บล็อกไม่อยู่
โหน่าปล่อยตั้งแต่
ไอ้เหี้ย
แขวนก่อน
รั่วเลย
เคลียร์เครื่องก่อนให้เครื่องดับเยอะๆโหเคลียร์เครื่องก่อนได้อยู่นะ ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
เข้าเครื่องแล้ว นี่ถ้าเคลียร์ไม้ได้ไววินวอล์กมันโคตร ได้เปรียบได้เคลียร์ไม้ไวอันนี้สปิน แต่อย่าเล่นกับออกไว
ก็โดนดิ น้อง
อย่าเล่นกับออกไวสปินเนี่ย
ประมาทเล่นเลอะเล่นเลอะ
ถ้าซ้ำตายไวเหลือ3คนเรียบร้อยเลยนะผมบอกให้ครับทุกคน
ไปไหนวะ
ในบ้านในกระต๊อบอ่ะ
ถือว่าใจมึงได้เพื่อน ปึ้ง
โอ้เจ็บ4
ฮิวแล้วไม่มีแทงหลังครับคนนั้น
เห็นไหมถ้ามึง
คือเครื่องก่อน
มานั่งปั่นแบบไม่ฮิวนี่ก็สุดเกินอ่ะไม่ได้วินวอล์กอ่ะทุกคน เรียบร้อยโดนบล็อก
บล็อกไง บล็อกไงน้องก็นิ่ง
เนี่ยไอเบสมันเก่งครับ
ร้อย
ช็อตแบบเนี้ยผมตอนซ้อมมันเจอแม่งโคตรเหนื่อยเลยเหี้ยมันแม่งเดินบล็อกเก่งยิ่งหายเลยแบบ มันไม่ตีนะมันไม่ออกตีมันเดินมาบล็อกทางก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เอาจนเสร็จเลยวะ
ดูดิมันเจ็บนะทุกคนแต่แม่งปั่นกันสุดจัด
ฮิวตีฮิว ตีตึง
ติดปิ้นอีกแล้วติดปิ้นอีกแล้ว
ตรงนี้มีเครื่องแหละ ลอย บล็อกหน้า
นี่เอานอนแล้วไล่ต่อ
ปั่นเครื่องวะไม่ฮิวด้วยว่ะใจถึงว่ะ
เฮีย
เมืองจีนแดนมังกรนี่มันของจริงเรื่องเครื่องเลยวะ
โห
นอนเลยครับเอาคนนั้นต่อ
ไอ้สองคนนั้นต้องฮิว
หรือว่าคุม โห เรียบร้อย
เรียบร้อย
ล่วง
นอนสองไอ้เหี้ยสองคนนั้นซวย
อยู่บนบ้านใหญ่ สองคน
ต้องฮิวไม่ฮิวยากครับไม่ฮิวยากฮิวเสร็จแล้วคนหนึ่ง ปล่อยนอนเลย
ปล่อยนี้นอนไปก่อนปล่อยบ้านใหญ่ก่อนนะ
ป่วนก่อนฮิวเสร็จสองคน
โอเค
เห็นอยู่แล้วครับสองคน
ให้เขาไปดึง โอเค
ที่ไม่ได้ปิ้นไปแล้ว ต้องโดนคนโดนทีหนึ่งอยู่แล้วครับ ใครก็คุ้ม ได้นั่นนอนก็ดีได้ติ๊บเจ็บก็ดีครับ
ของจริงว่ะ2025ว่ะ
ตามหลังไม่ต้องไล่ก็ได้นะปวน
ปล่อยไปก่อนเอาเครื่อง ปั่นบ้านใหญ่ โอเคปั่นนี้
อ๋อมาแบบไม่เห็น มาแบบสายฟ้าแลบ
ของจริงว่ะเหี้ย
มาแบบสายฟ้าแลบ ไม่ฮิวเรียบร้อยกับ wind walk เป็นไงทุกคนนี่แหละครับกับ wind walk ไม่ฮิวอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวมันแจกเจ็บอยู่แล้วฟรีอยู่แล้วอ่ะไอ้นี่ไม่ฮิวก็เรียบร้อยดีนั่งปั่นนิ่มๆ
รอเขาขยับ โอเค
บ้านฟ้าไม่มีแล้วนะ
หิวไม่ได้ปั่น
เดินไป หาติ๊บได้นะเนี่ย
ผมกักกั้งแมป รอเอาสตีฟ
นี่ไง
ใจเอ๋ตัวเอง
บล็อก เจ็บกลับไปฮิวใหม่มีหรือเปล่ามีกระเป๋าฮิวหรือเปล่า
มีคนรัดต้องไปดึงนะอย่างนี้ ก็โดน เจ็บฟรีไปก่อน
ใครก็ได้ครับ ใครก็ได้ใครก็ได้
เราแย่งกันบล็อก
ถ้าอย่าง
รักกันจัด
นี้แย่ถ้าอย่างนี้แย่เจ็บ 3
รักกันเกินเพื่อน นี่ไง
เอาไม้แบบนี้ออกจบ หมดแล้วน่าจะหมดแล้วไม้ <laughs> น่าจะหมดแล้วไม้ สองคนต้องฮิวอ่ะทุกคนจะ wind walk อ่ะไม่ฮิวมันแค่ไปยืนหน้าไม้รอ killer มาหาแค่นั้นเองครับ เสียเวลาไม่ได้ปั่นแน่นอนอ่ะไม่ได้เข้าเครื่องแน่ถ้าไม่ฮิวอ่ะ เนี่ยเห็นไหม
ปั่นวะ
แต่นี่ปั่นก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ
รักในเครื่องจัดเลยวะวิศวกรตัวน้อยนี่ไงวิศวกรตัวน้อยไปที่หลัง
wind walk อ่ะไอ้เหี้ยตัวแม่งมาไม่มีเสียงหัวใจโอกาสฮิตฟรีมันมีอยู่แล้วอ่ะแล้วมานั่งปั่นแบบเจ็บๆโอ้โห ชอบเลยคนเล่น wind walk แล้วเจออย่างเงี้ยโอ้โหก็ชอบเลย
หิวอ่ะ ดึงมั้งผมปล่อยให้ดึง ทึบเครื่องก่อน
ทั้งสองเครื่อง
ดึงเขต
ตั้งนานไม่หิวมาหิวตอนเกมจะไม่ไหวแล้วไอ้เจ๊ก
ไปเลยละกัน
ปั่นไม่ได้แล้วครับปั่นไม่เสร็จแล้วเครื่องอ่ะ
ดี
ยังไงก็ปั่นไม่เสร็จเหลือ3คนจบ เหลือ3คนยิ่งจบ
อยู่บ้านเล็ก ผมว่า จากหลักการมั่ว ปั่นเครื่องเหมือนเดิมกูรักในเครื่องหรือเปล่า ไม่วะ ไม่วะยัง แม้ฉันเจ็บฉันก็ต้องช่วยเพื่อนนี่ไง
หมดแล้วไม้หมดแล้วไม้หมดแล้วจ้ะ
โอ้โหไม่โดด
หมดแล้วดิ ไม้อ่ะ ขอยื่นบล็อก อันนั้น โอ้โห
กูถามจริง ไอ้เหี้ย โอ้โหตัวไม่พุ่ง
ทิป
เอาไปบล็อกหน้าต่างนะวนไปโดดหน้าต่าง เรียบร้อยร่วง
เห็นไหมไอ้เบนแม่งเก่งจังวะบล็อกที่หายเลยไอ้เหี้ย คนบางคนก็ออกเฟสตีไปเลยแต่นี่แม่งเอาชัวร์จัดไอ้เจ๊กฮิว2รอบได้ตั้งแต่แรกไม่ฮิวไอ้เหี้ย
หิวอ่ะ โอเคเหรอ
อยู่ตู้ป่ะ self-care ไม่น่าใช่มั้งมันฮิวไวเกินอ่ะ เข้าเครื่องอีกแล้วไอ้นี่
กดมือ
ตรงนักแข่ง เรียบร้อย
เรียบร้อย ตายหมด
เรียบร้อยว่ะตึงเกินว่ะเอ็กแท็บครับทุกคน2เกมเป็นไง
ไม่ไหวพี่ไบร์ทปิ๊งจัดเลยตอนเล่น
อย่างที่บอกครับวินวอล์กเป็นตัวที่ได้ free hit ฟรีอยู่แล้วถ้าเล่นเป็นอ่ะเอ็กแท็บเคยบอกไว้เล่นตัวป่วนถ้าเอาไปไล่ก็โดนจุกง่ายๆครับ ต้องคุมเกมดีๆประมาณนั้น นะไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครจะมาแล้วเล่นตัวแล้วรอดูแล้วกันครับบ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวผมฝากเอาช่องน้องไว้ใต้คลิปนะครับเหมือนเดิมเจอกันครับ